มันชักจะมากเกินไปแล้วนะ
อย่าบังอาจทำอะไรคู่มั่นฉัน หัดเคารพผู้ใหญ่ซะบ้างสิซาฮิล อ๋อโทษทีคุณไม่ได้ผิดหรอกครอบครัวคุณ ไม่รู้จักการเคารพผู้ใหญ่เลยสักคน
แต่ไม่มีใครย่ำยีหัวใจคนอื่น แบบคุณหรอก
พวกคุณชอบใส่ร้ายคนอื่น คนอย่างพวกคุณ พร้อมใส่ร้ายเด็กคนหนึ่งเพื่อทำลายชีวิตของเธอ ฟังนะคุณจะไม่เชื่อที่ยาสพูดก็ได้แต่ความจริงก็คือยาสเป็นเจ้าของร่วมในบ้านหลังนี้และฉันก็เป็นคู่มั่นเขา เธอพูดอะไรของเธออย่าผู้หญิงหน้าไม่อาย สนับสนุนตัวโกง เพื่อเงินเลยเหรอเนี่ย ดูสิซาฮิว เธอยอมทิ้งครอบครัวไปเพื่อคนพูดปดมดเท็จแบบนี้เหรอ โกหกเหรอ ไม่ทราบว่ามีใครเอาผ้ามาปิดตาคุณเอาไว้งั้นเหรอคะ เมื่อไหร่คุณจะรู้ว่าคุณ แต่งงานกับผู้ชายแบบไหนกันแน่
ฟังนะเวทิกา อย่ามายุให้ครอบครัวเราแตกกัน เราทุกคนน่ะเชื่อใจปูนิช ที่ฉันสงสัยคือคู่มั่นเธอ เขาสร้างเรื่องขึ้นมาเองแน่ๆ
รักต่างวัยหัวใจใกล้กัน จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.